ก็เอามาแข่งขันได้เหมือนวัวบรามันนะคะเหมือนโคบรามัน เราเพศเมียเผือกก่อนนะคะ เพศเมียเผือก เดี๋ยวจะเชิญเข้าสนามประกวดนะคะ
ควายเผือกนะฮะของควายเผือกแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะฮะที่นำเข้ามา ประกวดกันในวันนี้ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ จังหวัดนครนายกของเรานะครับ ได้มีโอกาสได้จัดควายงามให้ทุกท่านได้พบและได้ชมกันนะครับ แต่ละตัวเข้ามาทั้งหมดก็5 ตัว 6 ตัว 5 ตัวนะฮะทั้งหมดมี 5 ตัวนะ
กันค่ะ
น้องเดือนครับตัวไหนครับน้องเดือนครับ
น้องเดือนเป็นลูกของแก้วฟ้าค่ะ
โอเค ครับ
เผือกเผือกขาวๆเหมือนกันหมดเลย
คือสวยทุกตัว
ใช่ค่ะ
สายตาของน้องนงกับคุณเบลมองตอนนี้สวยทุกตัวนะฮะแต่ว่าขึ้นอยู่ที่คณะกรรมการนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ที่จะบอกกับท่านว่าท่านด้อยกว่าเขาตรงไหนช้าช้านะฮะ
ช้าๆนะคะ ช้าๆค่อยๆ
ไม่ต้องรีบนะครับ เป็นการโชว์สรีระร่างกายของควายเรานะฮะ สวดทรงองค์เอว
ถ้าเราพบแล้วเนี่ยฟันน้ำนมเนี่ยก็จะอยู่กับควายได้ประมาณสัก2 ปี บางตัวเนี่ยก็อาจจะ2 ปีครึ่ง มันไม่ยอมหลุดนะครับ ฟันไม่หักก็ถือว่าเป็นฟันน้ำนม ก็สามารถส่งเข้าประกวดในรุ่นนี้ได้นะครับ วันนี้เนี่ยที่เราดูแล้วนะครับท่านดูลักษณะของควายเผือก นะครับ วันนี้เนี่ยเกษตรกรให้ความสนใจในเรื่องของการเลี้ยงควายเผือกกันมากนะครับ ในจังหวัดนครนายกก็ดีใจ วันนี้ที่ท่านดูนะครับ ลักษณะสวดทรง ท่านดู C1 ก่อนนะครับ อันนี้คือตัดสินที่สุดเนี่ยคือต่อหน้ากรรมการตรงนี้ เพราะว่า D3 ที่2แล้วก็ D2 ที่1ครับ ครับ
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของควายทุกท่านนะทั้ง D2 D3 และก็ D4 นะครับใช่
เราเป็นแค่คนจัดให้เขานะคะ
ฮะเขาสะดวก
เราต้องยืนตามเขาเขากระโดดแบบนี้
ตรงไหนให้เรานิ่งไว้เลย
เห็นไหมเขานิ่ง
D2 ตรงไหนครับยกมือด้วยครับ คณะกรรมการจะได้รู้นะฮะ D2 ดูป้ายด้วยนะครับตัวไหนเอ่ย
B2 ไม่มาค่ะ B2 สละสิทธิ์นะคะ ตอนนี้มี 10 ตัวเขาว่า เอ๊ตัวไหนนะที่จะได้ แชมป์นะคะ ในรุ่นฟันน้ำนมเพศเมียในวันนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะและเหมาะสมกับอายุค่ะ ซึ่งมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ 6 คะแนนค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะได้ทราบผลกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรบ้านเรานครนายกทุกท่านนะฮะท่านที่เมื่อเห็นควายแล้วมีใจชื่น
ขอเชิญไป
ขออนุญาตนะครับเชิญควายของท่านไปพักผ่อนนะฮะตามอัธยาศัยแต่อย่าเพิ่งกลับนะฮะ
พักผ่อน
ในการตัดสินด้วยนะครับ
เดินวนก่อนนะคะ
ตามนะตาม
เดินตามกันช้าๆนะคะ
วนไปเลยครับ
เดินชิดริมขอบตัวนี้หน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีวงในการเดินที่กว้างขึ้นนะคะ
ครับเราไปทรมานนี่
เจ้าค่ะเราก็น้านงได้ภาพที่ระลึกกลับมาเป็นภาพขวัญอูข้าวอูน้ำนะคะ
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆหนูก็ยังไม่ถนัดสันทัดเรื่องนั้นนะคะใช่
ใช่นะก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันรู้บ้างเป็นก็ดูตามที่เขาพูดกันมาแหละ
ต้องไปศึกษาเพิ่มนะคะ
ฮะ